Good morning, everyone. How are you? Hello. Are you awake? ตื่นได้ยัง อ๋อ ลืมไปปิดไมค์อยู่นะคะ ล็อกไมค์อยู่ก็เลยตอบไม่ได้นะคะ ลืม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะเก้าโมงตรงแล้วคุณครูตรงเวลานะ คุณครู คุณครูเริ่มเรียนตอนเก้าโมงตรงเป๊ะๆหรือว่า late แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น เมื่อวานคุณครูทบทวนให้นักเรียนฝึกให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่อง past simple กับ present perfect tense เวลาที่มันเจออยู่ด้วยกันใช่ไหม past simple ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็จบไปแล้วในอดีต ส่วน present perfect คือเหตุการณ์ที่เกิดในอดีต แล้วก็ดำเนินต่อเนื่องหรือว่ายังคงเป็นจริงอยู่ในปัจจุบันนะคะ ส่งผลยังปัจจุบัน ทีนี้เรากลับมาดูตรงนี้ค่ะ ดูต่อจากหน้าเดิมในหนังสือเลยแป๊บนึงไหนมีใครเจอแล้วบ้าง จริงๆแล้วในหนังสือของนักเรียนเนี่ย มันเขียนแทรกไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็มันมีหลายตัวมาก คุณครูเลยหยิบตรงนั้นออกมานิดหน่อยนะคะ ในหนังสือจะอธิบายเกี่ยวกับการใช้สี่คำด้วยกันก็คือมี already, just, before, yet แต่ว่าคุณครูแยกออกมาสอนนักเรียนทีละสองคำแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เยอะเกินไปโอเคไหมทีละสองคำไม่เป็นไรวันนี้จะไม่ได้เขียนในหนังสือมาก วันนี้คุณครูจะไม่ได้ให้เขียนในแบบฝึกหัดหรือว่าในหนังสือมากมาย นักเรียนสามารถเตรียมจดในสมุดในโน้ตบุ๊กของนักเรียนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจดนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยจะเป็นหลักการใช้เป็นทฤษฎีการใช้เจ้าสองตัวนี้ค่ะ already, just อ่ะ repeat after me, already, just สองตัวนี้เท่านั้นนะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้ อีกสองตัวเราค่อยเรียนนะ เดี๋ยวมันจำไม่หมด พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Let's go. เรายังคงอยู่ใน tense present perfect tense ค่ะนักเรียน อีกแล้วเหรอคะ กลับมาเจอกับ tense นี้อีกแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ เรายังคงอยู่ใน tense present perfect tense จำโครงสร้างยังได้อยู่ใช่ไหมยังจำโครงสร้างได้ใช่ไหมคะ structure ก็คือ subject ตามด้วย have has แล้วก็ verb ช่องที่สามใช้พูดถึงเรื่องที่เกิดในอดีตค่ะดำเนินต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันยังจำได้ใช่ไหมที่มี since, for, ever, never วันนี้คุณครูจะสอนเจ้าสองตัวนั้นเพิ่มเข้ามาค่ะ already กับ just เนี่ย เรามักจะพบได้บ่อยใน tense present perfect ค่ะ พบได้บ่อยใน tense present perfect แต่อาจจะพบใน tense อื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าพบได้บ่อยใน tense นี้ แล้วก็หนังสือก็สอนแทรกอยู่ในนี้นะคะ ดังนั้นคุณครูจะเอามาสอนเพิ่ม มารู้จักตัวแรกกันก่อนค่ะ พี่คนโต already already แปลว่า แล้วค่ะ แปลว่าแล้ว เกิดขึ้นแล้ว เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อะไรเราเอาไว้ใช้พูดถึงสิ่งที่มันแบบ เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ อธิบายสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าทำไปแล้ว ในประโยคบอกเล่านะ อ่า ฉันทำอันนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำว่าแล้ว ตัวอย่างประโยคนะคะ แล้วก็วิธีการวาง ตำแหน่งการวาง already นักเรียนสังเกตไหมคุณครูทำเป็นตัวสีฟ้าอ่อนๆไว้ already วางอยู่ตรงไหนคะ วางอยู่หน้าคำกริยาช่องที่สามเห็นไหม I have already built the set ฉันเนี่ยสร้างฉากแล้ว ฉันเนี่ยสร้างฉากแล้ว already วางอยู่หน้าคำกริยาช่องที่สามหรืออีกแบบหนึ่งค่ะ วางแบบนี้ก็ได้ We have seen this film already. พวกเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว พวกเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว เห็นไหม already วางได้สองแบบนะ วางหน้า verb ช่องสามก็ได้ หรือวางไว้ท้ายประโยคก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าในหนังสือเนี่ย วางเอาไว้แค่หน้า verb ช่องที่สามอย่างเดียวนะคะ ในหนังสือจะใช้วิธีการวางแบบแรกอย่างเดียว นักเรียนก็จะจำแบบนี้อย่างเดียวก็ได้อะส่วนใหญ่เราจะใช้วางไว้หน้า verb ช่องสามใน present perfect tense นะคะ พูดถึงสิ่งที่ทำไปแล้วเห็นไหม พวกเราเนี่ยดูหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ดูไปแล้วไง อ่า เป็นการบอกว่าเคยทำอะไรไปแล้วนะคะ อีกสักประโยคค่ะ She has already arrived. She has already arrived. แปลว่าอะไรคะนักเรียน หล่อนมาถึงแล้ว แล้วมันก็วางอยู่หน้า verb ช่องที่สามค่ะ อ่า นี่ arrive นี่เป็น verb ช่องสามเนาะเขาเติม d เข้ามาใช่ไหมคะ ตอนแรก arrive แล้วมันมี d พอเติม d เข้ามาก็คือเป็น verb ช่องสามหล่อนตามหลักๆแล้ว already แปลว่าแล้วนะคะ เกิดขึ้นแล้ว เรียบร้อยแล้วทำอะไรเรียบร้อยแล้วประมาณนั้นเอง อีกตัวหนึ่งนะคะที่คุณครูจะอธิบายก็คือ just J U S T just just แปลว่าเพิ่งจะ เพิ่งจะ อ่า ได้แล้วหนึ่งความหมาย ความหมายมันตายตัวอยู่แล้วนะลูกจำง่ายใช่ไหม just แปลว่าเพิ่งจะเอาไว้พูด เอาไว้บอกในสิ่งที่มันเป็นยังไง เพิ่งจะเกิดขึ้น ใช้อธิบายสิ่งที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น เพิ่งจะทำไปล่าสุดเลย เพิ่งจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ในประโยคบอกเล่าใช่ไหมตำแหน่งการวางเหมือนกับ already เลย เหมือนแค่แบบเดียวนะก็คือวางไว้หน้าคำกริยาช่องที่สามนักเรียนสังเกตประโยคดู คุณครูใช้ประโยคเดียวกับ already เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ประโยคเดียวกันใช่ไหม แค่คุณครูเปลี่ยนจากคำว่า already เป็น just ความหมายเปลี่ยน I have just built the set. ฉันเพิ่งจะ สร้างฉาก ฉันเพิ่งจะสร้างฉาก ก็คือหมายความว่ายังไงคะทุกคน เพิ่งทำไปเสร็จเมื่อตะกี้ไม่นานใช่ไหมเพิ่งเพิ่งสร้าง เพิ่งเริ่มทำค่ะ อธิบายสิ่งที่เพิ่งจะทำก็คือเพิ่งสร้างฉาก ความหมายเปลี่ยนเลยใช่ไหม จากเมื่อกี้ใช้ already แปลว่าไงคะ สร้างไปแล้วทำแล้ว แต่อันเนี้ยค่ะเพิ่งทำ ต่อมา Karen has just finished her homework ประโยคคล้ายๆเดิม Karen เป็นชื่อคนค่ะเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง ดังนั้นประธานเป็นเอกพจน์ tense present perfect ใช้อะไร ใช้ has ค่ะ แล้วก็มี verb ช่องที่สามแต่ก่อนใส่ verb ช่องที่สามนักเรียนสามารถเอา just มาวางได้ นี่แทรกเอาไว้เลยตรงกลาง ตรงกลางนี้ Karen เพิ่งจะทำการบ้านของหล่อนเสร็จค่ะ อย่างเช่นเหมือนพี่ขุนเมื่อกี้ใช่ไหม ขุนเพิ่งจะทำการบ้านเสร็จค่ะ ก็คือเพิ่งทำเสร็จล่าสุดเลย เพิ่งจะ พอจะแปลได้นะ หลักๆก็คือจำความหมายให้ได้ก่อนนะลูกนะ We've just had dinner พวกเราเพิ่งจะอะไรคะ พวกเราเพิ่งจะทานมื้อเย็นหรือว่ามื้อค่ำเนาะ พวกเราเพิ่งทานมื้อค่ำกันไปเอง คุณครูเขียนแบบ short form ค่ะ เผื่อใครงงนี่ ย่อใช่ไหมย่อมาจากอะไรเอ่ย have have we have อ่าคุณครูย่อเป็น we've เรื่องนี้ยังคงอยู่ใน tense present perfect นะนักเรียนอย่าลืมนะ แต่ว่าไปเจอใน tense อื่นได้นะคะ แต่ว่าในหนังสือของเราเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้อยู่นะ โอเค ทันไหมทันไหมสองตัวแล้วนะ ทันไหมจำหมดไหม เดี๋ยวคุณครูดูเช็คสีหน้าอาการทุกคนก่อน
แป๊บนึงค่ะ
โอเคค่ะ ทันนะตอนนี้มีเพื่อนจดด้วยนะคะ เพราะว่าในหนังสือมันไม่ได้ มันไม่ได้อธิบายออกมาใช่ไหมคะ ในหนังสือมันยกตัวอย่างเลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะได้ไปฝึกทำแน่นอน วันนี้คุณครูไม่ได้ให้ทำในหนังสือ เพราะว่าในหนังสืออะเอาสี่ตัวมารวมกันเลย ดังนั้นเดี๋ยวจะนักเรียนจะยากเกินไปนะค่อยๆสอนไปทีละตัวสองตัวก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำแบบฝึกหัดรวมกัน อ่ะเนื่องจากคุณครูไม่ให้ทำแบบฝึกหัดในในหนังสือ ดังนั้นเรามาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันที่หน้าจอ เดี๋ยวนักเรียนเตรียมตอบในช่องแชทได้เลยค่ะ นักเรียนเตรียมนักเรียนพิมพ์ตอบมาในช่องแชทได้เลย อ่ะคุณครูให้พิมพ์ตอบ
สมอนครับ
ทุกคนพิมพ์ตอบมาในช่องแชทก่อนนะคะอ่ะมีคนตอบมาแล้ว คนแรกปิงปิงหนูไวมากลูก
อะไรไหม
อ่ะเฉลยทารา just ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลความหมายกันก่อนลูก เดี๋ยวเรามาแปลความหมายกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดไมค์นะคะ คนที่เปิดโดยไม่ได้รับอนุญาต We are not hungry พวกเราไม่ได้หิว We have dot dot eaten พวกเรากิน นักเรียนสังเกตโครงสร้างอะไรเนี่ย นักเรียนเจอ tense อะไรอยู่คะ ข้างหน้าเป็น tense present simple ปกติใช่ไหม เป็นการบอกเรื่องทั่วไปว่าพวกเราไม่หิว พวกเรา พวกเราเพิ่งจะกินไป ตรงนี้มีประธานค่ะ subject ตามด้วย have แล้วก็ eaten เป็น verb ช่องที่สามดังนั้นโครงสร้างที่คุณครูเขียนอยู่มันเป็นโครงสร้างเป็นอะไรลูก present perfect tense ใช่ไหม เราสามารถเอา just already วางไว้ตรงไหน วางไว้หน้า verb ช่องที่สามได้เลย ดังนั้นมีอยู่ตัวเดียวที่คุณครูเพิ่งสอนไปเมื่อกี้ก็คือ just ทำไมใช้ just คะนักเรียนต้องแปลความหมายนะ นักเรียนต้องแปลความหมาย แปลว่ายังไง พวกเราไม่หิว เพราะว่าพวกเราเพิ่งจะกิน
กิน
เออเพิ่งจะกินไปก็เลยยังไม่หิวค่ะ อิ่มอยู่นั่นเองอ่ะไม่ขึ้นโอเค number two อ่านก่อนอ่านก่อน ซัมซัมออนเหรอคะ นั่นชื่อ account เหรอคะลูก ลูกไม่เขียนหน้าจอเล่นนะคะ
I have to learn.
อ่า ตอนนี้มีหลายคน ตอบมาแล้วนะคะ ยกมือมาแล้วด้วย พิมพ์ตอบมาแล้วด้วย อุ้ย รอบนี้มี for มี never มี just มี already อ่ะ ได้แล้ว ใครที่เล่นด้วย พยายามตอบ พยายามเม้นเนี่ย ก็โอเค แสดงว่าเขาได้คิดแล้ว ส่วนใครที่เงียบเนี่ยคุณครูไม่แน่ใจว่าหนู อ่านหรือว่าฟังครูอยู่หรือเปล่านะคะ ข้อที่สองคุณ A เนี่ยพูดว่า yes I know David yes I know David แสดงว่าต้องมีคุณ B เนี่ยถามเขาก่อนค่ะ คุณ B เนี่ยอาจจะถามว่า เธอเธอ A A เธอรู้จักเดวิดไหม แล้ว A ก็เลยตอบว่า ใช่ ฉันรู้จักเดวิด yes I know David แล้วก็พูดต่อว่า we have the dot met met เป็น verb ช่องที่สามของคำว่า meet ที่แปลว่าพบ พวกเราจุดจุดๆพบ อะไรเอ่ย for กับ never นักเรียนเป็นยังไงคะ ลองใส่ดูหรือยัง for เนี่ยตัดทิ้งไปเลย เพราะ for ต้องตามด้วยช่วงระยะเวลา ลองใส่ never ไหม ลองใส่ never ดูไหม never วางไว้ตรงไหน ไว้หน้า verb ช่องที่สามเหมือนกันใช่ไหมคะ We have never met ฉันรู้จักเดวิด พวกเราไม่เคยพบกัน ความหมายมันไม่ได้ใช่ไหมคะ ตัด A ตัด B ทิ้ง เหลือ C ค่ะ กับ D just เพิ่งจะ already แปลว่าแล้วค่ะ ลองใส่ดูว่าอะไรเข้านะคะ อุ้ยข้อนี้แอบยากนะนักเรียนใช่ไหม ใช่ฉันรู้จักเดวิด We have just met พวกเราเพิ่งจะพบ หรือ We have already met พวกเราพบกันแล้ว
Already.
เฉลย already ค่ะ ตอบข้อ D นะคะนักเรียน โอเค
ว่าเขาเจอกันแล้ว
อ่า เดี๋ยวคุณครูดูคำตอบในช่อง message อยู่ โอเค ทุกคนตอบถูกนะคะ เด็กๆตอบถูกเก่งมากเลย เขารู้จักกันเพราะว่าเขาเนี่ยพบกันแล้วใช่ไหมเคยพบกันแล้ว ไม่ได้เพิ่งพบกันนะคะ มีอีกสองสามข้อค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่านักเรียนตอบได้ไหม เตรียมตัวระวังไป แม็กมีคำตอบแตกต่างกันด้วยค่ะ เอ้ยทำไมคำตอบข้อนี้มันหลากหลายจังคะ ทุกคนเสียสละให้ใบข้าวได้ตอบคนแรกหน่อยค่ะใบข้าวจะร้องไห้แล้วนะคะ อ่ะมาเฉลยกันค่ะนักเรียน ขอบคุณทุกคนที่ตอบค่ะ เฉลย already clap your hand ใครถูกต้องหมดบ้างปรบมือได้เลยค่ะ แต่ใครผิดบ้างไม่เป็นไรลูก ครั้งแรกครั้งแรก I have already seen this movie three times. I like it. ฉันดูหนังเรื่องนี้มาสามครั้งแล้ว ดูมาสามครั้งแล้วค่ะ ใช่ไหม three times ดูมาสามครั้งแล้ว ฉันชอบมัน อืม แต่ว่ามีคนตอบ just ด้วยใช่ไหม โครงสร้างมันถูกค่ะ ฉันเพิ่งจะดูหนังเรื่องนี้มาสามครั้งมันแปลกๆใช่ไหมคะ ความหมาย ดูมาสามครั้งแล้วเนี่ยแปลว่าไม่ได้เพิ่งดูหรอกลูก ใช่ไหมดูตั้งสามครั้งแล้ว มันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ต้อง ไม่ได้เพิ่งดูอ่ะสามครั้งมันไม่ได้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ Since กับ never วางได้ไหม since ตัดออกเลย เหลือ never ฉันไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาสามครั้งเลย ฉันไม่ชอบมันฉันไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาสามครั้ง ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่า three times อาจจะเติม never ได้ใช่ไหมคะ ฉันไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ ฉันไม่ชอบมัน แต่ว่านี้มีคำบอกเวลาสามครั้งอยู่นี่ มีบอกความถี่อยู่ว่าสามครั้งแสดงว่าเขาดูบ่อยแล้ว มีอีกไหมเดี๋ยวคุณครูดูซิมีกี่ข้อ ส่วนใหญ่จะสลับกันตอบ C กับ D นะคะ just กับ already ที่คุณครูเพิ่งสอนวันนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูเสียงข้างมาก แปลดีๆนะคำว่า miss แปลว่าไม่ได้แปลว่าคิดถึงอย่างเดียวนะคะ เด็กๆ miss แปลว่าอะไรด้วย พลาด สิบห้าคนตอบมาประมาณยี่สิบคนแล้วค่ะ โอ้ ตอบมารวดเร็วมาก หนูอย่าตอบคนเดิมซ้ำสิคะให้เพื่อนตอบไหม โอเคเฉลย ตอนนี้คือเถียงกันแล้วนะคะว่า C หรือ D นะคะ
C.
C พัดอรินมั่นใจมากนะคะ เดี๋ยวมาเฉลยค่ะว่าทำไมถึงตอบ just
ลุ้น
เพราะ คะใครแทรกขึ้นมาลูกเมื่อกี้ เพราะว่านักเรียนอ่านประโยคแรกให้ดีค่ะ ประโยคแรกเขาเป็นตัวใบ้หนูค่ะ วิธีการแยกแยะว่าจะใส่ just หรือ already คือมันมีประโยคช่วยบอกอยู่ใช่ไหม You didn't miss much คุณไม่ได้พลาดมากหรอก miss much miss แปลว่าพลาดค่ะ คุณไม่ได้พลาดมากหรอกนะ คุณไม่ได้พลาดไปเยอะนะ The play play ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเล่นค่ะ เป็นคำนามที่แปลว่า ละคร play แปลว่าละครจำได้ไหม ละคร จุดจุดจุดละครเป็นยังไง ใส่ just เข้าไปค่ะ The play has just started ละครเพิ่งจะเริ่ม ละครเพิ่งจะเริ่ม ดังนั้นคุณก็เลยไม่ได้พลาดมันไปมากเท่าไหร่นะ มานั่งดูได้มาเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีไม่ได้พลาดเยอะค่ะเพิ่งเริ่ม get ไหม get ขึ้นไหม ใครยังงงอยู่บ้าง ไหนดูซิ โอเค ใบข้าวถูกหมด ถึงแม้ว่าจะช้าบ้างแต่ก็ถูกหมดใช่ไหมคะ ชัวร์ฟ้าก็ถูก น้ำพริกถูกหมดไหมลูก ผิดบ้างใช่ไหมไม่เป็นไร เดี๋ยวได้ทำแบบฝึกหัดฝึกเพิ่มนะคะ อันนี้แค่ warm ก่อนนะ วันนี้แค่ warm เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาสอนเพิ่มอีกสองตัว วันนี้นักเรียนจำสองตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเยอะไป อีกสองตัวเราจะมารู้จักกันพรุ่งนี้ อีกสองตัวมีอะไรบ้างในหนังสือ มี before กับ yet ใช่ไหมอ่า วันนี้คุณครูสอนมาครึ่งชั่วโมงเองนะคะ ไม่ได้ให้ทำแบบฝึกหัดนั่นเอง ใครมีคำถามบ้าง เปิดโหวตให้ถามค่ะ Any questions สรุปก่อนจะจะออกหน่อย
No question.
สองตัว already แปลว่าแล้ว just แปลว่าเพิ่งจะ โอเค แค่นี้นะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ไหนขอดูหน้าทุกคนหน่อยค่ะ